สวัสดีครับ วันนี้มีรถมือสองมานำเสนอครับ เป็น Toyota Exsior เครื่อง สองพัน นะครับ ปี เก้าเจ็ด ครับ รถเดิมๆครับ ภายในโคตรสวยครับ สวยมาก สวยๆเลยภายใน กระจกไฟฟ้าใช้ได้สามบานนะครับ บานหลังขวาใช้ไม่ได้นะครับ กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ ใช้ได้ครับ เกียร์ออโต้นะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ อ่ากระจก คนขับฝั่งคนขับออโต้นะครับ อ่าฝั่งหน้าซ้าย หน้าซ้ายกับหลังซ้าย ได้นะครับ มีหลังขวาใช้ไม่ได้นะครับ มอเตอร์น่าจะเสีย เลขไมล์สามแสนเก้านะครับ โลน่าท้ายโด่ง Exsior นะครับ ตัวนี้ตัว Exsior เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีหกเจ็ดนะครับ ไว้ขายอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการส่งนะครับ มีค่าส่งคิดตามระยะทางนะครับ สีรอบนอกโดยรวมมีซีดฝากระโปรงนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังคานิดหน่อยนะครับ มาดูรถได้ครับ กำแพงแสนนครปฐม ต่างจังหวัดจัดส่งนะครับ มีค่าส่งคิดตามระยะทางครับ รถขับโคตรดีครับ ช่วงล่างนิ่มโคตรไม่มีดังเลย น้ำมันล้วนนะครับ อ่า ติดง่ายๆ นิ่มๆครับ วิทยุ ซี ดี ยู เอส บี นะครับ ถึงท่านล็อก รถสวยมีทรงครับ สีมีตำหนินิดหน่อยนะครับ ยางใหม่ปียี่สิบสองสี่เส้นครับ ยางใหม่ปียี่สิบสองครับ สี่เส้น สนใจมาดูได้ครับ Exsior สวัสดีครับ